ช่วงนี้มันมีสัญญาณอะไรหลาย ๆ อย่างแปลก ๆ นะคะ แล้วก็อย่างบอกอย่างที่บอกกันไปสสพรรคพลังประชารัฐคนนี้ที่เราจะกล่าวถึง หลายคนก็เริ่มตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
มีอะไรหรือเปล่า ในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยออกมาโพสต์ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมีนัยยะนะ
อืม
แล้วเป็นนัยยะที่ต้องการให้มีความชัดเจนระหว่างสองปอเอาง่ายๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะเอายังไงช่วยบอกให้ชัดเจนบรรดาลูกพรรคบรรดาสสเองเขาก็ต้องการความชัดเจนต้องการอนาคตทางการเมืองกับการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าจะมาถึง
อืม ใช่ ตกลงใครจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐ
เออ
อ่า
มีบางคนกระซิบมานะแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐจะมีสองชื่อ
ครับ อ้าวแล้ว
แต่ในสองชื่อไม่มีพลเอกประยุทธ์
อื
เออมีบิ๊กป้อมกับบิ๊กแป๊ะ
ม อืม
เขาว่าอย่างนั้นนะแต่มันเป็นชั่วโมงนี้ยังไม่ได้ถึงวันเลือกตั้งวันเลือกตั้งจริงๆต้องดูกันอีกทีเพราะข่าวที่ออกมานะคะมันก็มีนัยยะอะไรบางอย่างเหมือนกันที่เราต้องถอดรหัส
ครับ ครับ คือเรื่องนี้เอาจริงๆ กลายเป็นว่าไอ้ช่วงที่มันมีข่าวเนี่ย มันมีการปรับมีการเปลี่ยนตลอดเวลา แต่มัน มันก็หักมุมบ่อยถูกไหมฮะ
อ่า
ก่อนการเลือกตั้งเนี่ยทุกครั้งเนี่ย
มันยังชัดเจนไม่ได้
อ๋อ
จะรีบบอกไปทำไมยังมีเวลา
เออ
ใช่ไหมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพราะนั้นการเมืองมันเปลี่ยนได้นะคะอาจจะเรียกว่าทุกวินาทีก็ได้
ครับ
หรือสิ่งที่เราเห็นจากสื่อมันก็อาจไม่ใช่ความจริงที่อาจจะปรากฏในระยะเวลาอันใกล้ก็ได้เพราะฉะนั้นติดตามข่าวการเมืองนะคะต้องติดตามแบบรู้เท่าทัน
ใช่ แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่ามันมีเสียงมาจากทางคนของประชาประชารัฐเองเนี่ย
เออ
มันก็ทำให้มันก็น่าคิดไง
ค่ะ
ก็ ก็ อ้าว คนอยู่ในพรรค
เออ
ส่งสัญญาณออกมาแบบนี้ มันมีอะไรล่ะ
ใช่
ข่าวในพรรคมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
งั้นเราไปย้อนดูกันนะ
ตั้งแต่หนึ่งตุลาคม
ตั้งแต่ ใช่ไหมตุลาถึงพฤศจิกาเนี่ย
ใช่ ครับ
สสคนหนึ่งนะคะเป็นสสอาวุโสนะคะไปเช็คมาแล้วเหมือนกันเพราะเขาก็เป็นสสที่หลายคนอาจจะอยู่กวนโน้นกวนนี้กวนต่างๆแต่เขาบอกเลยว่าสสคนนี้คุณวีรกรคำประกอบสสนครสวรรค์พลังประชารัฐเนี่ยเป็นนักการเมืองที่เก๋าเกมแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเพราะฉะนั้นการที่ออกมาในการที่จะให้สัมภาษณ์สื่อแต่ละครั้งเนี่ยมันย่อมมีนัยยะทางการเมืองแฝงอยู่
ฮะ นี่นะฮะ
ไปดูแล้วกันเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อไหร่คะ
หนึ่งตุลาคมครับ
ค่ะ
การเสนอชื่อคนเป็นแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐในการเลือกตั้งรอบหน้าเชื่อว่าจะเสนอรายชื่อให้ครบ ทั้งสามคนไม่เสนอแค่คนเดียว อ้าว นี่แหละฮะ
ไม่ได้เสนอคนเดียวคือ
แค่คนเดียว
ไม่ได้เสนอพลเอกประยุทธ์คนเดียวเหมือนกับเลือกตั้งที่ผ่านมา
ที่บอกใช่ไหม อ
อื
ื
ม
ม อันนี้ก็หนึ่งตุลาคม อันต่อมาคุณผู้ชมฮะ แต่เมื่อถึงตอนเสนอชื่อนายกเพื่อโหวตในสภานั้น คงต้องเสนอชื่อพลเอกประวิตร เพราะพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อได้แค่สองปีถ้านับตามระยะเวลา
ใช่ถ้าเลือกตั้งนะคะอาจไม่สองปีเต็มด้วยปีกว่าๆก็คือไม่ได้อยู่ครบจนสี่ปี
หลังจากที่ตัดสินอ่า ใช่
อันนี้คือความเห็นของคุณวีรกรคำประกอบที่ ออกมาเหมือนชี้ทิศทางหรือเป็นการโยนหินถามทางหรืออะไรก็ได้เนี่ยว่าถ้าจะโหวตนายกกันจริงๆแม้จะมีสามชื่อแต่ชื่อที่เสนอไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นะแต่ควรจะเป็นพลเอกประวิตรเพราะไม่มีการขัดข้องเงื่อนไขใดๆในการดำรงตำแหน่งครบสี่ปี
ครับ อืม ไม่ต้องมานั่งพิจารณาปลดล็อกใดๆเรื่องเงื่อนไขเวลาถูกไหมฮะ
ใช่แล้ว
เต็มๆทำหน้าที่ต่อไปได้ อันนั้นคือของ หนึ่ง ตุลาคม ต่อมาเพียงประมาณครึ่งเดือนถัดมา
เกิดอะไรขึ้น
สิบสี่ตุลาคม ออกมาพูดอีกแล้วฮะ พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรต้องไปคุยกันให้จบ อย่ามาเกรงใจกันใครจะเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งเบอร์สองว่าไป เพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณ ห้าถึงหก เดือน ก็ต้องรีบสร้างความมั่นใจแล้วก็รีบประกาศนโยบายพรรคอ้าวจี้
เห็นชัดนะ
จี้มาอีกแล้วฮะ
เห็นชัดนะ
ฮะ
เหมือนกับประมาณว่ารู้วงในหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เขาจะไม่จับมือไปด้วยกันต่อหรือเปล่า
อืม
ก็เลยออกมาบอกให้ชัดเจนแต่จริงๆแล้วเนี่ยสสในพลังประชารัฐก็กระเพื่อมเยอะนะช่วงนั้นน่ะอยากจะรู้ความชัดเจนเหมือนกันเพื่อที่จะได้รู้อนาคตตัวเองไง
อืม ใช่
จะอยู่หรือจะไปก็วัดใจกับตรงนี้แหละว่าใครจะเป็นแคนดิเดตนายก
คือ อึดอัดและเงื่อนไขเวลาในการสังกัดพรรคการเมืองก็งวดเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่
ฉันจะเอายังไงกับชีวิตฉันดี
นั่นแหละสสเนี่ยอนาคตเดิมพันสูงนะกับการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วที่สำคัญกฎกติกาหลายอย่างมันไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการอยู่พรรคไหนอย่างไรมันมีนัยยะสำคัญ
ครับ แต่คุณวีรกรก็ก็พูดเหมือนกันบอกว่าพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็โอ้โหเป็นพี่น้องที่รักกันมีความเกรงใจกันมาก ในความเป็นจริงแล้วก็ไม่รู้ว่า
มันจะเป็นไง
จะเป็นยังไง คือจะกล้าที่จะเปิดปากคุยกันอะไรแบบไหนขนาดไหน
เออ แต่เขาโชว์หวานกันบ่อยนะหลายครั้งทุกครั้งที่มีข่าวว่าโอ้ยสองปอสามปอแตกร้าว
อืม อ่า
ก็จะมีการโชว์หวานออกสื่อกันเป็นระยะระยะ
ก็สยบทุกครั้ง
เออก็โชว์หวานมันเป็นโชว์หวานแค่หน้าฉากหรืออะไรไม่รู้นะการเมืองนี่เดายากจริงๆแต่ที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่คุณวีรกรออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมันก็มีนัยยะนะคะ
นะฮะ ครับ
รอบวันที่สิบสี่ตุลายังมาย้ำอีกนะนี้ชัดเจนเลยพลเอกประยุทธ์ต้องรีบเข้าเป็นสมาชิกพรรคพปชรลงมาช่วยพรรคโดยด่วนมาเป็นกรรมการบริหารเพื่อช่วยพลเอกประวิตรในการเรียกประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์และเขียนนโยบายให้โดนใจประชาชนอย่าไปยืนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ตรงไหนล่ะฮะ
ฮะ
ตรงไหนล่ะฮะ
ก็ตรงนั้นแหละ
ยืนอยู่ตรงไหน
เห็นนายกตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> อ้าว ต่อมาอีกสองวันนะฮะ
ค่ะ
สิบหก ตุลาคมมาอีกแล้วครับ นี่กี่รอบแล้วหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้น
ตุลา
สิบสี่
สิบสี่ตุลา มา สิบหก ตุลา
ค่ะ
นะฮะ โอ้โห แต่ละวันนี่น่าสนใจนะ สิบสี่ ตุลา สิบหก ตุลา
อืม
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
สิบหก ตุลาต้องฟังคณะกรรมการยุทธศาสตร์ที่แนะนำท่านว่าอันแรกนะฮะ หนึ่ง เซ็นเข้าเป็นสมาชิกทันที อันนี้ก็ตอกย้ำ
ตอกย้ำกับที่พูดไปก่อนหน้าใช่
อ่าวันที่สิบสี่ ที่ผ่านมาใช่ สอง นัดประชุมและตั้งกรรมการบริหารเนี่ยต่อต่อต่อกันมาเรื่อยๆเลย สาม นัดประชุมกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อเขียนนโยบายที่โดนใจประชาชน สี่ ทั้งสองลุง แถลงนโยบายดังกล่าวร่วมกันเพื่อเตรียมพร้อมลงสนามเลือกตั้งสิ้นเดือนตุลาคม
เลยแล้ว
โอ้อันนี้อันนี้ผ่านไปแล้วอันนี้ผ่านไปแล้ว
เลยแล้ว อันนี้ผ่านแล้วผ่านไปแล้ว
อันนี้คือตั้งแต่ สิบหก ตุลาคม
ใช่ค่ะออกมาตอกย้ำแต่ปรากฏว่าจนผ่านเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนสองลุงก็
นะ
ยังคลุมเครือคลุมเครือกันอยู่นะ
ก็ยังก็ยัง
ยังไม่มีความชัดเจนกันอยู่ที่สำคัญนะคะวันนั้นถ้าจำได้คุณวีรกรเองก็ตอกย้ำเหมือนกันขอย้ำว่าถ้ายังไม่ยอมปรับ
ใช่
และนิ่งอยู่กับที่ก็ขอให้มองพรรคสหประชาไทยพรรคสามัคคีธรรมร่มเพราะทหารเล่นการเมืองไม่เป็นเมื่อเรียนรู้อดีตก็ต้องฟังสสอย่างผมผมคือคุณวีรกรคำประกอบไม่มีพิษมีภัยดังนั้นสองลุงต้องรีบปรับโดยใช้บทเรียนในอดีต
อืม
เป็นไงล่ะ
ฮะ
นั่นคือเดือนตุลาคมใช่ไหม
เดือนตุลาคมแล้วก็ผ่านมาล่าสุดสดๆร้อนๆสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะโอ้โหอันนี้มันต่อเนื่องมาจากเรื่องสภาลงสภาล่มอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ
เขย่าขวัญอีกรอบ ค่ะ
ล่าสุด ห้า พฤศจิกายนคุณวีรกรคำประกอบนะฮะก็พูดถึงอย่าไปกลัวว่าจะมีสสลาออกก่อนรัฐบาลต้องการเป็นรัฐบาลทุกวินาทีสสก็อยากเป็นสสทุกวินาทีสอง สองทุกวินาทีทั้งรัฐบาลทั้งสสนั่นก็หมายความว่า อันนี้ กำลังจะลากยาวด้วย
ก็อยู่จนจบอ่ะอยู่ให้สุดๆอ่ะ
ทุกวินาทีอ่าใช่
สามวันประกาศยุบสภาก็ได้นี่
นะฮะ ใช่แล้วบอกต่อด้วยว่าตามเทคนิคเนี่ยจะยุบก่อนครบวาระเล็กน้อยอันนี้มันเป็นลักษณะของเทคนิคทางการเมือง
ไม่ได้ต้องรีบ ใช่มันจะได้ปลดล็อกไงเรื่องการสังกัดพรรคไงมันก็จะล่นระยะเวลาไปเลยไง
อืม ใช่ ฮะฮะ
ใช่ไหมคะไม่ต้องรอหนึ่งร้อยแปดสิบวันอะไรแบบนี้เป็นต้นที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวต้องถามคุณวีรกรคำประกอบออกมาโพสต์แบบนี้ไม่กลัวนายกเคืองเหรอ
อ
พลืเอกประยุทธ์ไม่อยู่ครบสี่ปีเต็มเพื่อแก้เผ็ดสสไม่ให้ย้ายพรรคได้ทัน
ม
เพราะท่านไม่เล่นการเมือง ไม่มีการเมืองในสมองแม่อยากจะรู้จังพูดแบบนี้แปลว่าอะไรอย่างไรไปกันที่คุณวีรกรคำประกอบนะคะสสนครสวรรค์พลังประชารัฐนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณวีรกร
สวัสดี
คุณวีรกร
คะ
ครับคุณอมรรัตน์ครับคุณพีรวัตรครับ
ครับ
ค่ะถามตรงๆเลยเนี่ยคุณวีรกร Hidden Agenda คืออะไรเราดูตั้งแต่ตุลาจนถึงปัจจุบันพฤศจิกายนการมาเขย่าขวัญสองลุงนี่มันคืออะไรอย่างไรคะ
ไม่มีอะไรเลยก็พูดตามเนื้อผ้าทั้งนั้นเลยตามเหตุตามผลทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าประเด็นแรกที่จะถามคืออะไร
ค่ะจะถามว่าประเด็นการออกมาตั้งธงแบบนี้ตัวเองก็อยู่พปชรและออกมาตั้งธงเขย่าแบบนี้หรือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เขาลือกันว่าสองลุงยังไงก็ไม่ไปต่อคุณวีรกรก็เลยอยากจะให้ชัดเจนไปเลยหรือเปล่าณชั่วโมงนี้ไม่ต้องรอปีหน้า
คือ เราอยู่พลังประชารัฐเนี่ยเราก็อยากให้พรรคการเมืองนี้เป็นพรรคการเมืองที่มีความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
เป็นพรรคการเมืองที่สสเนี่ยเขาอยู่แล้วเขาสบายใจว่าเอ่อคราวหน้าใครจะเป็นนายกกันแน่ นะประเด็นผมเนี่ยมีอยู่ว่าถ้าหากลุงตู่ท่านเป็นเนี่ยท่านก็รู้และใครก็รู้เพราะศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาแล้วว่าท่านอยู่ได้อีกไม่เกินสองปี
ค่ะ
จริงๆไม่ถึงสองปีดีหรอกถ้าครบแปดปีนับตั้งแต่วันที่ประกาศรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าดูจริงแล้วท่านก็อยู่ได้ปีกว่าๆคราวนี้ การจะ การจะเลือกนายกใหม่เนี่ยมันก็จะต้องเป็นมันก็จะใช้บทเฉพาะกาลไม่ได้ถ้าสมมติลุงตู่เป็นเกือบสองปีเนี่ยนะแล้วเลือกนายกใหม่เนี่ย ก็สูตรสมการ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 โหวตในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งไม่ใช่รัฐสภาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของสส
ค่ะ
เรื่องของพรรคการเมืองต่างๆเท่านั้นไม่มีสองร้อยห้าสิบเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
วันที่คุณไม่มีสองร้อยห้าสิบมาเกี่ยวข้องเนี่ย มันไม่ใช่สมการสูตรเดิมนะสมการสูตรเดิมใครก็ต้องยอมท่านเพราะท่านมีสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ความเป็นไปได้ก็มีอาจจะบอกว่าความเป็นไปได้สูงด้วยซ้ำไปก็มีที่ ในครึ่งหลังสมมติลุงตู่เป็นครึ่งแรกเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยจะไม่ใช่พลังประชารัฐหรอกที่จะเป็นรัฐบาลพลังประชารัฐจะกลายไปเป็นฝ่ายค้านซึ่งเป็นได้ไหมมันก็ไม่ได้อีกนะครับ
อ่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นภาพที่ถ้าคิดไปก็จะน่ากลัวเลยนะครับคิดไปก็จะน่ากลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเห็นแล้วก็
อืม
หลังจากเปิดสภามาแล้วนะผมก็ถามเพื่อนๆน้องๆทั้งหลายในในพรรคเนี่ย ว่าที่เราพูดไปเป็นไง เชื่อไหมว่าทุกคนเห็นด้วยกับเราอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนนะเท่าที่ผมถามทั้งหมดเนี่ย ประมาณยี่สิบคนได้มั้งเขาบอกเขาเห็นด้วยกับพี่วีระกรนะแต่เขาพูดไม่ได้เขาเด็ก
ค่ะ อืม อืม
เขาไม่กล้าพูดแต่เขาเนี่ยสิ่งที่ผมสื่อออกมาเนี่ยเขาบอกว่าคือสิ่งที่ทุกคนอยากจะให้พูด
อืม
อืม
ทุกคนในพรรคพลังประชารัฐอยากให้พูด
ค่ะคือคือเสียงสะท้อนใช่ไหมคะ เป็นเสียงสะท้อนของสสในพรรคที่เขาอาจจะไม่กล้าพูด
อ่ามัน ใช่
แต่เขาคิดตรงเป๊ะเลย เขาคิดตรงกับคุณวีรกรเลย
อืมเขาคิดเหมือนเราเลยเขาคิดเหมือนเรา
แค่ให้คุณวีรกรพูดดีกว่า อืม
อืมไม่ใช่หรอกเราบังเอิญเราเขา ผู้สัมภาษณ์มาสัมภาษณ์เราก็พูดไปตามเหตุตามผลนะว่าก็มันท่านนายกท่านอยู่ได้อีกแค่ไม่ถึงสองปีคราวนี้ คราวนี้ มันต้องโหวตใหม่ ไอ้สูตรคนละครึ่งสูตรอะไรเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงอ่ะ
ค่ะ
มันก็คือสูตรต้องโหวตสองครั้งนั่นแหละ
ค่ะ โหวตสองรอบโหวตนายก
สูตรโหวตครั้งที่สองเนี่ย
อืม
เออมันจะเป็นไปได้เหรอที่
อืม
พลังประชารัฐจะจะได้เป็นง่ายๆเหมือนเดิมเหรอ
เพราะไม่มีเสียงสวใช่ไหม
เดิมมันมีสองร้อยห้าสิบใช่มันไม่มีสวถ้าไม่มีสวมาช่วยโหวตแล้วใครเขาจะมาช่วย
อืม
ใครก็จะมาร่วมกับเราง่ายๆเงื่อนไขมันจะต่างไปเดินไปเยอะเลยซึ่งเงื่อนไข ส่วนใหญ่ผมว่าเราเรารับไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อืม
นะฮะเรารับไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยซึ่งเขาเป็นฝ่ายค้านมานานเนี่ย นะครับแล้วเขาก็มีอเจนดาเขาอยู่แหละว่าเขาต้องเอาท่านนายกทักษิณกลับเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาการที่เขาจะยื่นเงื่อนไข เพื่อให้ภูมิใจไทยอะพูดง่ายๆซึ่งจะเป็นพรรคใหญ่นะคราวหน้านี่เป็นพรรคใหญ่มากเนี่ย เออเขาก็จะต้องเป็นเงื่อนไขที่ภูมิใจไทยปฏิเสธไม่ได้
อืม
อ่า
ค่ะ
อืมเมื่อเมื่อเป็นเงื่อนไขอย่างนั้นแล้วเนี่ย พลังประชารัฐจะไปอยู่ตรงไหนนะครับสู้เรา เพราะนั้นนะผมจึงจำเป็นที่จะต้องออกมาพูดว่าถ้างั้นเนี่ย มันต้องมี มันต้องมีแนวทางนะที่เราจะอยู่สี่ปีได้ก็มันก็ทำได้โดยการที่ต้องเอาหัวหน้าพรรคเราก็คือท่านพลเอกประวิตร ขึ้นเป็นนายกซึ่งไม่ได้แปลว่า จะไปจะไปลด ลดเกรดอะไรของท่านนายกนะครับท่านนายกเนี่ยท่านอยู่ได้ปีกว่าก็แน่นอนแหละ ท่านเข้ามา ร่วมครม.นะครับจะเป็นตำแหน่งคือคืออย่าไปว่าว่าผมไปไปว่าท่านนั้นจริงไม่ใช่นะครับคือ
ค่ะยังไงคะ
ตำแหน่งรองนายก
ให้มาเป็นรัฐมนตรีแทนหรือรองนายกแทน
ตำแหน่งรองนายกเนี่ยเออตำแหน่งรองนายกเนี่ยแต่มีแต่มีศักดิ์ศรีแต่ก็มีศักดิ์ศรีเท่าเหมือนกับวันเนี้ยที่ท่านประวิตรท่านเป็นรองนายกเนี่ย
แต่มันก็ลดเกรดนะจากนายกอ่ะ
อืม
ผมว่าบารมีไม่ได้ต่างกันเลยทุกคนเนี่ยในข้าราชการทั้งประเทศเนี่ยก็ฟังทั้งท่านนายกและท่านประวิตรผมว่ามีบารมีที่ที่ใกล้เคียงกันนะที่ใกล้เคียงกันเพราะทุกคนรู้ว่าสองคนเนี่ยเขาคือบุคเหมือนกับเป็นคนที่ใกล้ชิดกันมากคนที่รักกันมากเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับตายแทนกันได้คู่เนี้ยของท่านนะเพราะนั้นทุกคนเนี่ยเกรงใจท่านประยุทธ์ยังไงก็เกรงใจท่านประวิตรเท่ากันนะครับเหมือนกัน
อืม
ทำนองเดียวกันเมื่อมันมีความจำเป็นที่พรรคพลังประชารัฐจะเป็นรัฐบาลสี่ปีเนี่ยก็ให้ท่านประวิตรขึ้นก็เพียงแต่ชื่อเปลี่ยนสลับชื่อกันเฉยๆคนนี้เป็นนายกคนนี้เป็นรองนายก
อ๋อ
คนนี้นั่งหัวโต๊ะคนนี้ก็นั่งรองหัวโต๊ะแต่บารมี หน้าที่ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนเหมือนเดิมเท่าๆกันครับ
ค่ะ คุณ
ไม่ต่างกันนะ
คุณวีรกร
แต่มันแต่มันต้องคิดกันแล้วแหละวันนี้นะมันจะไปไปรอคิดกันเมื่ออ่าใกล้จะถึงเวลาโหวตก็ไม่ได้นะครับมันต้องมีรายชื่ออยู่ในบัญชี
ค่ะ
ผู้ที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคจะเสนอ
คุณวีรกรมีหลายคนก็สงสัยนะออกมาส่งสัญญาณหลายครั้งแบบนี้มีใครดันหลังให้ออกมาส่งสัญญาณแบบนี้เพื่อให้ชัดเจนแบบนี้ไหมคะ
ครับครับ <laughs> ขอพูดเลยว่าไม่จริงเลยไม่มีใครส่งสัญญาณแล้วก็ ส่งไปแล้วผมพูดแล้วมันได้อะไรขึ้นมานะครับ
อืม
ผมเพียงแต่ต้องการให้พรรค มันมีความแน่นหนา
ค่ะ
ถ้าไม่มีความถ้าไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับก็ตอนนั้นนะพอดี คนที่มาสัมภาษณ์วันนั้นบอกเอ๊ะทำไงพลังประชารัฐข่าวว่า ออกไปเยอะเลยอะไรเลยนะครับไปวันเกิดท่านเนวินมั่งไปอะไรต่างๆเนี่ย ข่าวว่าจะออกกันเยอะเลยเนี่ยพรรคจะแตกยังไงเราก็อธิบายไปอย่างเนี้ยฮะด้วยเหตุผลก็คือว่า
ค่ะ
ความไม่แน่นอนของพรรคเนี่ยอาจจะมีผลทำให้ผู้ที่เขา ผู้ที่เขาจะเลือกจะอยู่พรรคพลังประชารัฐเขาก็คลอนแคลนไปด้วยเหมือนกัน เพราะเอาง่ายๆคุณอมรรัตน์ลองลองนึกดูว่าถ้าพรรคพลังประชารัฐเป็นฝ่ายค้านน่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
มันสภาพมันจะเป็นยังไงอะสภาพมันจะเป็นท่านลองนึกดูเลย
อืมจะเป็นไงอ่ะจะเป็นไงคะคุณวีรกรคิดซิมันจะเป็นไงคะ
อืม อ้าวข้อที่หนึ่งเนี่ย คนเคยเป็นรัฐบาลมาเนี่ย
เออ
นะครับซึ่งอาจจะเป็นต่ออีกสองปีเป็นหกปีเนี่ยนะครับ เออมัน เรา เราต้องบอกว่ายังไงล่ะ ลุงท่านท่านเอาว่าคอสชเขาเป็นมา สี่ห้าห้าปีแล้วเนี่ยครับเราเป็นอีกหกปีเนี่ยเป็นเท่าไหร่กี่ปีอะ
ค่ะ สิบ
ห้าปีบวกหกสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ด
อืม
คนก็จะเริ่มเบื่อพรรคนะครับไม่ว่าใครหรอกอยู่ในอำนาจนานๆประชาชนก็เบื่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านไปถามนายกอบตทั้งหลายที่สอบตกคราวที่แล้วนะตกกันเป็นแถวระเนระนาดทั้งทั้งที่เสียงดีนะ คนชอบทำงานดีผลงานเด่นแต่สอบตกกันเป็นแถวไม่มีอะไรละเบื่ออยากลองคนใหม่
ค่ะ อืม
อยากเบื่ออยากลองใหม่อันนี้ก็ทำนองเดียวกันข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับคนก็จะเบื่อนะครับสอง
อ่า
ความไม่แน่นอนก็คือถ้าเลือกใหม่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยการเป็นฝ่ายค้านเนี่ยอลองมองในพรรคผมสิ ใครจะเป็นตัวอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกสมมตินายกอ่าจะชื่ออะไรก็สุดแท้แต่อนุทินหรือว่าจะชื่ออ่าชนน่านก็สุดแท้แต่นะแต่ว่าใครจะไปอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับใครจะเดินเกมในสภาพรรคผมเนี่ยเป็นพรรคมีระเบียบวินัยไง
ค่ะ ค่ะ อืม เออ
เพราะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเล่นเกมเล่นอะไรเนี่ยเราไม่ค่อยเป็นเราไม่เก่งนะไม่ไม่ไม่มีความสามารถทางด้านนี้นะครับ
ไม่มีความสามารถจะเป็นฝ่ายค้าน เหรอคะกำลังจะบอกแบบนั้นเหรอคะจะเป็นแต่รัฐบาลอย่างเดียวเหรอคะ
เจอเป็นฝ่ายค้านเนี่ยยาก ยากยาก ใช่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 เพราะนั้นเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่มีตัวจะให้ไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยยังนึกไม่ออกเลยจะให้ใครอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยไม่มี
เดี๋ยว อ่า แต่ แต่คุณวีรกรอย่าลืมนะคะ เลือกตั้งครั้งหน้า หกสอง กับถ้าปีหน้าจะมีการเลือกตั้งพลังประชารัฐก็จะไม่ได้มาถล่มทลายเหมือนเดิม
ขึ้นอยู่กับอย่างที่ผมบอกไว้แล้วขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับหนึ่งต้องชัดเจนเรื่องนี้นะถ้าพลังประชารัฐจะเป็นรัฐบาลอีกสี่ปีก็แน่นอนแหละคนที่จะออกจากพรรคเนี่ยจะจะน้อยจะน้อยนะครับจะน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองถ้ายิ่งลุงตู่สมัครเขาเป็นสมาชิกพรรคซึ่งอันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับเป็นเรื่องเก่านะไม่ต้องไป กระตุ้นต่อมใครนะก
เออค่ะ
็คือถ้าท่านเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคท่านก็สามารถที่มาประชุมร่วมกับสสมาฟังความคิดเห็นของสสเนี่ยนะครับ ถึงตรงนี้ท่านอาจจะได้ความคิด ดีๆนะครับยุทธศาสตร์ที่จะออกไปเป็นแคมเปญในการ เลือกตั้งครั้งครั้งที่จะถึงนี้แล้วท่านออกมาประกาศด้วยตัวเองนะครับอย่างที่ผมเรียนไปหลายทีแล้วว่ามันมีโครงการตั้งหลายโครงการเกษตรกรประเทศไทยเนี่ยคนเป็นเกษตรกรมันมากอ่ะมันห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
นะครับของประชาชนเนี่ยเกี่ยวข้องเกษตรกรประมาณ
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าท่านพูดถึง นโยบายเรื่องน้ำนะครับเราจะผันน้ำยวมให้เสร็จภายในสี่ปีเราจะผันน้ำสารวินลงลุ่มเจ้าพระยาประชาชนจะสามารถทำนาได้ปีละสองครั้งสามครั้งเนี่ยตามใจชอบของท่านเลยเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
ภายในภายในสี่ปีโครงการผันน้ำยวมผันน้ำสารวินเสร็จ
อืม คุณ
โครงการโรงงานปุ๋ยจะเสร็จภายในสี่ปีผมว่าแค่สองตัวนี่นะเกษตรกรชาวนาชาวไร่ทั้งหลายเนี่ยเลือกพลังประชารัฐแน่นอนถล่มทลายสามารถที่จะแลนสไลด์ก็ยังได้
อ่ะ เดี๋ยว อันนี้คุณวีรกรคิดใช่ไหมคะ
สามารถแลนสไลด์ก็ยังได้
อันนี้คุณวีรกรคิดนะแต่แต่ถ้าภาษาประชาชนคุณวีรกรยอมรับไหมตอนนี้ประชาชนก็เบื่อพลังประชารัฐนะ
เออผมคิดเอง อันนี้ผมคิดอย่างนั้นแหละ อ่ะเขาเบื่อเขาเบื่อสิก็ผมบอกแล้วไงว่า
อืมเบื่อมากด้วยบางคนบอกอืม
เหตุผลก็คือลุงตู่ท่านอยู่มากี่ปีอ่าทั้งหมดเนี่ยนะก็คือห้าบวกสี่เป็นเก้าปีนะถ้าอยู่ไปสองปีโอ้โหประชาชนอึดอัดนะครับถ้าไม่มีอะไรใหม่ๆถ้าไม่มีอะไรใหม่ๆถ้าคุณมีอะไรที่จะขายนะครับประชาชนอยู่ได้ด้วยความหวังความฝันทั้งนั้นนะครับ
อ่า อ่ะอืม
ถ้าลุงตู่เป็นคนออกมาพูดว่าเราจะผันน้ำยวมให้ท่านได้ใช้น้ำนะครับในลุ่มเจ้าพระยาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย
เออ เออ
ท่านสามารถใช้น้ำได้อย่างเสรีเนี่ยนะครับอย่างอย่างอย่างเพียงพอมีน้ำต้นทุนอย่างเพียงพอเนี่ยผมว่าประชาชนก็มา
อ้าวเหรอคะ
บอกกับประชาชนว่าต่อไปเราจะมีโรงงานปุ๋ยยูเรียไม่ใช่หกร้อยบาทแล้วกระโดดไปปีที่แล้วหกร้อยปีนี้
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย บาทจะไม่มีอีกต่อไป
อ่ะ
เราจะตั้งโรงงานปุ๋ยของรัฐบาลรัฐบาลจะทำโรงงานปุ๋ยนะครับว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือไงก็สุดแท้แต่เนี่ย
อ่ะอ่ะอันนี้ไว้รอฟัง
ขายในประเทศในราคาถูกส่งออกก็แพงก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเนี่ย
อืม
ครับคุณวีรกร
อะไรทำนองเนี้ยให้เขามีความมั่นคงเรื่องปุ๋ยผมว่าสองนโยบายเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนหันกลับมาเลือกนายกซึ่งอาจจะเปลี่ยนหน้านะ
ค่ะ อืม
ครับ
อาจจะเปลี่ยนหน้าเป็นลุงป้อมก็ได้ครับครับ
คุณวีรกรฮะ นั่นแปลว่าซุ้มเสียงแบบนี้ที่ออกมากระทุ้งก็ ก็ฟังดูเนี่ยแปลว่ามีความหวั่นไหวในในพลังประชารัฐของตัวเองถูกไหมฮะ
อ๋อแน่นอนถ้าไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไม่มีใครอยากอยู่ด้วย บอกได้ตรงๆเลย
เออ
ถ้าพลังประชารัฐเนี่ยนะเป็นรัฐบาลต่ออีกแค่ปีกว่าแล้วต้องไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยอนาคตมันมืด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 อ่ะอนาคตมันมืดมืดนะครับ
อืม
ถามคุณวีรกรนิดนึงลุงตู่กับลุงป้อมก็อยู่คู่กันเป็นแบบคู่ดูโอเลยสามปอเนี่ยมันจะฟอกอารมณ์ผู้คนมันจะเปลี่ยนมันจะเช้งความรู้สึกของคนได้เหรอคะ
อย่างน้อยเนี่ยมาเปลี่ยนมาเป็นลุงป้อมผมว่าก็ซอฟลงไปเยอะนะอย่างน้อยคนก็เอออยากจะลองลุงป้อมมั่งอะไรมั่งแล้วยิ่งถ้าลุงตู่มาอยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วประกาศนโยบายคนที่ประกาศคือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยใครก็ต้องใครก็ต้องเชื่อนะครับใครก็ต้องเชื่อว่าทำได้แน่ทำได้ถ้าลุงตู่มาประกาศจะสร้างโรงปุ๋ยจะ
อืม อ่า อ่ะ อ่ะ
ผันน้ำยวมผันน้ำสารวินมาช่วยเนี่ย
อ่ะโอเคนี่คือนโยบาย
ใครก็เชื่อ
อ่ะเดี๋ยวเรรอดูต่อไปแล้วกันว่าใครจะเชื่อไม่เชื่ออย่างไรแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสองลุงเองก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจน
ให้เวลาท่านหน่อย
ถึง
คุณอมรรัตน์ให้เวลาท่านหน่อยนะท่านต้องคุยกันจนได้แหละแต่ว่าเป็นเนื่องจากทั้งสองท่านเนี่ยท่านเกรงใจกันมาก
เหรอคะ อ๋อเหรอคะ อีกนานไหมคะเราจะรอ อ๋อเหรอคะรออีกนานไหมคะเดือนนี้จะมีความชัดเจนไหมคะ
ไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบแต่ผมว่าก่อนจะถึง deadline ที่จะต้องส่งชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะอาจจะอีกสี่เดือนข้างหน้าสามสี่เดือนหน้าเนี่ยยังไงท่านก็ต้องคุยกันนะครับท่านต้องหาเวลาคุยกันจนได้แหละครับ
อ่ะอีกนานอีกนาน อ่ะอีกนานงั้นชัดเจนแล้วขอบคุณนะคะคุณวีรกรคะ
ครับเอาละครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณวีรกรคำประกอบสสนครสวรรค์พลังประชารัฐฟังดูจับใจความได้ว่า ชูลุงป้อมถูกไหม
ใช่
กับชูสองนโยบายเมื่อสักครู่นี้เรื่องปุ๋ยกับเรื่องน้ำอ่ะ
อ่า ใช่
อืม
ก็ ก็ก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ดูเป็นการเขาเรียกว่าอะไรฮะลดลดบทบาทของท่าน
เดี๋ยวจากนายกมาเป็นรองนายกนี่ลดนะ
พลเอกประวิตร ก็โอ้โหด้วยตำแหน่งมันก็ชัดเจนมากใช่ไหม
เดี๋ยวลดไหมลดไหมเออ
อ่าถ้าเราพูดกันด้วยตำแหน่งมันก็เป็นแบบนั้นนะฮะไอ้เรื่องเรื่องบารมีเรื่องอะไรนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่อย่าลืมลุงป้อมเขาเป็นหัวหน้าพลังประชารัฐด้วยอ่ะเพราะนั้นเรื่องการเมืองต้องรอติดตามนะคะ
ในเรื่อง ใช่